สวัสดีครับ มื้อนี้พาเข้าป่า ตอนเย็นๆครับ ดอนผีไตหงครับพี่น้องครับ
ป่าช้า
ป่าช้าครับ
เพิ่นฝังมาโดนแล้วบ่ได้ฝังโดนแล้วเนาะ
จ้า ประมาณ 100 ศพได้ครับพี่น้องครับมีครับ
<laughs> แต่เราบ่รู้ว่าอยู่หม่องใด
จ้า
เพิ่นบ่ได้หมายไว้แต่บ่เป็นหยังก็
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษเฮา เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังทั่วทีป
มาเก็บหมากไก่ต่อจ้ะพี่น้องครับ
หมากควยลิง
หมากควยลิงจ้ะ หมากควยลิงหรือหมากไก่ต่อหรือหมากควยเสียก
โป่งกิว
บ่แม่นหมากควยเสียก หมากอ่ะ
โป่งกิว
หมากโปร่งกิวครับ ภาษากลางครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับเด้อ มันลูกเล็กๆของเขาพุ่นนะ
เต็มหนึ่งพี่น้อง โหนฟังผลไปติด
โอ้ย งามๆเด้อ
ดอกพวนน่ะ
ครับพี่นะ หมากไก่ต่อครับ หรือว่าหมากควยลิงครับ
ต้นของมันเด้อ เอาไปเฮ็ดยาเนาะพี่ติ๊กเนาะ
เอาลำต้นเขาไปต้มน้ำดื่มครับ เป็นยาแก้ปวด ปวดตามเนื้อตามตัว ตามเส้นตามเอ็นครับ สมุนไพรพื้นบ้านเฮาครับ มันลำต้นของเขานี่ครับนี่ ใส่ลำต้นของเขาครับ หมากไก่ต่อครับ
หมากกะแซ่บ กินโซ่ดูพี่ติ๊ก แซ่บแท้เด้ เป็นผลไม้ที่แบบเฮ็ดให้หลายๆคนนึกถึงอดีตเลยแหละ
จ้า
หมากมันก็คือควยลิงเนาะ น้อยๆ
จ้า หมากควยลิงหมากไก่ต่อครับ
บ่ได้ลามก บ่ได้ลามกเด้อพี่น้องเด้อ
โป่งเนี่ย โป่งกิวครับ
โป่งกิว ปัจจุบันก็เพิ่นคนมักนิยมซื้อไปเฮ็ดไม้ประดับเด้อ เพราะว่าต้นเพิ่นบ่ได้สูงแฮงเนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้า อันนี้เขาอยู่ในป่าอุดมสมบูรณ์ครับ เลยสูงครับ อ่ะ พี่น้อง ควรหนึ่ง
บ่ได้ โอ้ย อุดมสมบูรณ์คักป่าบ้านเฮา
จ้า
กินแน่หมากเนี่ย
จ้า หมากควยลิงครับ ใส่ลำต้นของเขาต้มน้ำดื่มครับ พี่น้องครับ เป็นยาแก้ปวด ปวดคอ ปวดเข่า ปวดตามเนื้อตามตัวครับ คุณหมอทางในมีอยู่บ่
บ่ค่อยมีพี่ติ๊ก เอาน้ำบ่นี่อะพอ เอาน้ำบ่นี่แหละ ก็ย่างแล้ว ทางนั้นบ่ค่อยมี
จ้า
ฝนบ่ค่อยตกพี่น้อง
มันคนก็เก็บกันหลาย คนก็หมุนป่า
คนหมุนป่าก็เก็บกินไปนำ
เอาพี่เด
อ๋อ พี่ติ๊ก
อ้อมครับพี่ไหน
ยังบ่สุกคัก
ก็ได้ครับ กำลังสุกครับ
ถ้าสุกคักนี่แดงจึ่งขึ่ง
พุ่น
แดงจึ่งขึ่งคือแดงจั่งใด
แดงจึ่งขึ่งก็คือแดงใจวายครับ
ขอสมัครเนี่ย
จ้ะ
ก็ได้ คือคอยลิงบ่พี่น้อง คือหำลิงคอยลิง
มะควยลิงมะไก่ต่อครับ เป็นยาแก้ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะครับเด้อต้มลำต้นของเขาครับ ต้มน้ำดื่มครับ เอาพอประมาณแล้วก็ต้มน้ำดื่มครับ ครับ มื้อนี้พาเข้าป่า ตอนค่ำๆครับ มาเบิ่งสมุนไพรพื้นบ้านของเฮาครับ ครับ คลิปหน้าอย่า กด
ติดตามให้ได้เด้อ
ติดตามให้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ
แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ติ๊กนำเด้อพี่น้อง
มื้อนี้สวัสดีครับ